บังเอิญอีกแล้วพี่น้อง สอแรงลมครับ บังเอิญอีกแล้ว บังเอิญหยังวะติ ว่าสิลงไปเบิ่งเขาในนาเนี่ยครับ ขับรถมา โน่นครับแนมไปเทิงๆพอพอดีพอ มีคนมาหาต่อเรื่อยนะครับ มาหาต่อประจำ ก็เลยต้องหมายไว้ ให้เพิ่นฮู้ว่า ต่อห้างนี้นี่ มีเจ้าของ นะครับ ห้างใหญ่เติบอยู่ครับ ใหญ่กว่าตะกออยู่นิดนึงอยู่ เห็นเพิ่นว่ามันจะอยู่เป็นกลุ่มเป็นหมู่ ห้างมันอาจจะอยู่แถวๆนี้ครับ เดี๋ยวสิลองลองย่างหาเบิ่ง เพื่อพ้ออีก จักห้างสองห้าง เห็นเพิ่นว่ามันอยู่เป็นหมู่นะครับ บ่เคยไปหาดอกครับ อันนี้บังเอิญพ้อเลยครับมา ขับ มอไซค์มาแนมขึ้นเทิงไปเจอแนมหานกหาหยังนะครับเบิ่งนกเบิ่งนั่น พัดพ้อเฉย โอ้ มันละอยู่จังซี่ต้น อยู่ง่ายๆนี่ครับ คันบ่สังเกตก็บ่เห็นเลยครับเห็นว่าแนมเห็นง่ายๆจังซี่ นะ แม่ก็บินเข้าบินออกนะครับ แต่ว่ามันบ่ได้สังเกตนะครับ ถ้าพวกเพิ่นหาเป็นอาชีพอีหลีก็ก็สิเห็นอยู่ดอกเพราะเพิ่นบ่ค่อยแนมทางดอกพวกนี้ แนมแต่เทิงๆแนมแต่ข้างทาง เบิ่งแต่แม่ต่อสิบิน แต่ผมมันบ่ได้เจาะจงติล่ะแต่มันบังเอิญก็จังว่าบังเอิญเป็นความบังเอิญ มาพ้อ ช่วงนี้ช่วงนี้เขากำลังเขากำลังไป ไปหาตัวครับ หาต่อหัวเสือเนี่ยครับห้างน้อยเขาก็ ตัด เอามาเลี้ยงบ้าน เอาเอามาเลี้ยงใกล้ๆใกล้ๆพื้นที่เจ้าของนะครับ พอเลี้ยงแล้วมันใหญ่ ห้างใหญ่พอสมควรพอที่จะเอา เอามาไอ้ประกอบเป็นอาหารต่างๆนั่นแหละ ก็ ก็ก็จะค่อยไปเอาเอามากินมันจะค่อยง่ายเอามาเลี้ยงใกล้ๆ แต่ว่าใกล้ ใกล้บ้านเองก็บ่ดีครับอันตราย เจอควนเจอหยังเพื่อเพื่อมัน ดุมันร้ายมันก็อาจจะมาทำลายคนได้ ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไว้ที่ที่ไกลๆนี่ให้มัน ให้มันไปหากินของมัน โดย ปกติ พอขนาดมันได้ที่แล้วก็ก็จึงค่อย จึงค่อยไปเอามาประกอบอาหารกินกันในครอบครัวครับหรือว่าขายก็ว่าไปขายขายก็บ่แม่นส่ำหนึ่งเด้ครับ โลหนึ่งคือยังได้ยินเขาว่า สี่ร้อยอยู่เด้ครับ โลหนึ่ง เฉพาะลูก ลูกต่อหัวเสือเนี่ยครับ เอาละครับจำนี้เดี๋ยวจะลอง ย่างเลาะเลาะเบิ่งเพื่อพ่อคำบ่พ่อก็แล้วไปสวัสดีครับ ต่อหัวเสือครับ ก็เลยหมายไว้เนี่ยครับ เอาเสือกผูกไว้หมายไว้